เดี๋ยวป้าอ้นขอตัดขาก่อนที่จะไปต่อนะคะ อุ้ยสองดอก สามดอกตะมุตะมิ ว้าว เดี๋ยวดูอีกดอกหนึ่งทางนี้ เก็บค่ะ เก็บอันนี้เลย อุ้ย เก็บต่อตรงนี้ค่ะ อุ้ยสวยค่ะ อุ้ยสวยนี่อีกสองดอก ดูค่ะใหญ่จริง กว่าจะสงบสติอารมณ์ได้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงต้นเดือนกันยายน เดี๋ยววันนี้ป้าอ้นจะพาทุกคนไปเข้าป่าเสี่ยงดวงหาเห็ดกันนะคะ เพราะว่าที่เดนมาร์กฝนไม่ค่อยตกเลยค่ะ แต่ว่าอากาศมันยังชื้นๆนิดนึงนะคะป้าอ้นก็เลยอยากออกไปเสี่ยงดวงค่ะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าจะมีเห็ดให้ป้าอ้นได้เก็บไหม
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to
กว่าจะเดินมาถึงป่าก็เล่นเอาหอบจับอีกแล้วนะคะทุกคนป้าอ้นสังเกตดูดินนะคะ มันยังชื้นๆชุ่มน้ำอยู่นะคะโอ้ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
To people putting up walls, I feel like life is on hold. Perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide, when everything is
โอ้ยเนาะเจอเห็ดมันปูค่ะ ได้เจอแค่นี้จะเอาไปทำอะไรกินเนาะนี่เนาะ สามดอกก็เอาค่ะ นี่ค่ะถ้ากินหมดแล้วเสียดายนะคะมันขาดน้ำเนี่ยอันเล็กๆตะมุตะมิมันไม่ขึ้นให้ค่ะ เสียดายค่ะฝนตกได้น้ำไม่ทั่วนะคะ ปีนี้แล้งมากจริงๆเลยค่ะเดนมาร์กนี่ค่ะสามดอกยังสวยเลยค่ะ เอาแสง <laughs> สว่างเกินไปเดี๋ยวหาต่อนะคะหมานๆค่ะประเดิมก้นถุงค่ะ เจออีกดอกค่ะดอกใหญ่ ป้าอ้นอาศัยเขี่ยใบไม้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ยได้ทีละดอก อันนี้ใหญ่กว่าสามดอกที่แล้วนะคะ เอาค่ะ ทุกคนป้าอ้นได้อีกดอกนะคะคือป้าอ้นเขี่ยใบไม้ออกมาแล้วมันล้มค่ะนี่ได้ดอกเล็กอีกดอกหนึ่ง โอ้ยหัวหลุด <laughs> สวย เจออีกแล้วค่ะรุ่นเข็มทอง หุย ใกล้ๆกันตรงนี้ล้ม ดูค่ะเนี่ยค่ะมันขาดฝน เอาเก็บเอาเท่าที่ได้แล้วกันนะคะป้าอ้น รุ่นนี้ตากแห้งง่าย เจออีกแล้วค่ะทุกคน สีสวยค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นเจออีกตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ เอากระเป๋าวางไว้เดี๋ยวมันจะจำที่ไม่ได้นะคะป้าอ้นเดินหาแล้วก็ยังมีอีกดอกใหญ่ๆอีกดอกตรงนี้อีกดอกนึงค่ะ ว้าดสวยค่ะ อุ้ยอยากเห็นอีก นี่ ผู้ใดเนาะมาเดินเหยียบของป้าอ้นเนี่ย เอารวมกันก่อนค่ะ เดี๋ยวไปดูตรงนั้นอีกที่นะคะ นี่ค่ะทุกคน โอ้ยสีสวยมาก เอาอันนี้หัวหลุดอีกแล้ว นี่ดอกนี้ใหญ่ค่ะ อีกสองดอก ป้าอ้นเก็บไปเก็บมาหนาวนะคะป้าอ้นใส่เสื้อแขนยาว อากาศเริ่มชื้นแล้วค่ะ เดือนกันยายน สามดอกตะมุตะมิ ก็เอานะคะ เพราะว่าเราเลือกไม่ได้ค่ะทุกคน ปล่อยไว้มันก็จะเหี่ยวแห้งตายนะคะ เพราะว่ามันฝนไม่ตกค่ะเดนมาร์ก อุ้ยทุกคนตาป้าอ้นเหลือบไปเห็นสองดอกค่ะ ป๊อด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  โอ้โอ้ยเดี๋ยวแสงส่องพอดี สีแบบสุดยอด อุ้ยอันนี้สอง อุ้ยสวยค่ะ ว้าว เดี๋ยวดูอีกดอกหนึ่งทางนี้เจอ กลุ่มมด เก็บค่ะ เก็บอันนี้เลย โอ้ยโอ้ยขาเริ่มมีตำหนิเดี๋ยวตัดออกนะคะ ใหญ่จริงค่ะ เดี๋ยวเก็บสองดอกนี้เลยนะคะ <laughs> พอมันสวยป้าอ้นขอบรรจงเก็บนะคะ กว่าจะได้แบบนี้ค่ะทุกคน ดู อุ้ย เจออีกไหมเนาะเอากล้องก็มาจับให้ป้าเลยนะ นี่ค่ะสวย ก็ยังพอได้หมานอยู่นะคะ นี่ เก็บต่อตรงนี้ค่ะ โอ้ยดอกเหี่ยวแล้ว เดี๋ยวแต่งเอานะคะ อุ้ยเจอหลบตรงนี้ค่ะ อุ้ยสวยค่ะ อุ้ยสวย เดี๋ยวป้าอ้นขอมองหาอีกนะคะ เผื่อได้เจออีกค่ะ เจอค่ะทุกคน นี่ อุ้ยสองดอก สวยค่ะ ป้าอ้นเจออีกดอกหนึ่งนะคะ ป๊าดวันนี้คิดว่าจะไม่หมานค่ะทุกคน เกือบเดินหนีแล้วนะคะ เกือบเดินผ่าน เกือบถอดใจกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาตรงนี้ออก โอ้ยดอกใหญ่สวย เพราะว่าตรงใต้มอสมันชื้นนะคะ เดี๋ยวหาต่อค่ะหาต่อ อีกดอก สรุปแล้วกลุ่มนี้ยังไม่เจออีกเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวป้าอ้นขอตัดขาก่อนที่จะไปต่อนะคะ ดอกนี้ดอกใหญ่แต่มีทราย แต่ว่ายังสวยอยู่ อย่าทำเป็นเล่นไปนะคะทุกคนก็ได้เยอะอยู่นะคะเดี๋ยวเอาไปตากแห้งรวมกันกับที่ป้าอ้นเก็บรอบที่แล้ว เดี๋ยวป้าอ้นให้ดูนะคะ เพราะมีบางตอนที่ป้าอ้นเขี่ยใบไม้เจอแล้วมันล้ม ป้าอ้นเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูค่ะนี่ค่ะ นี่ ได้กำหนึ่งอยู่นะ โอ้ยทุกคนป้าอ้นเดินไปเดินมาป้าอ้นตกใจค่ะ นี่ค่ะ นี่ใหญ่ คือวันเดินวันนี้กับเสียงดวงนะคะไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอดอกใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะหุยสวยนี่อีกสองดอก เก็บค่ะเก็บ เดี๋ยวป้าอ้นไม่อยากเก็บเร็วนะเดี๋ยวมันจะหักเดี๋ยวขาหักในขนาดพูดยังสั่นเลยนะคะโอ้ย โอ้ยสวย อีกดอกตรงนี้ ป๊าด สวยค่ะ ยังเจออีกดอกนะคะ ใส่รวมกันจ้ะ ดูค่ะใหญ่จริง กว่าจะสงบสติอารมณ์ได้นะคะทุกคน คือ ฝั่งป้าอ้นนะคะหาเห็ดเหมือนหาขุมทรัพย์ค่ะคือหายาก โอ้ย แต่ตัดขาให้ดูเลยนะคะ กลุ่มนี้ห้าดอกสวยๆค่ะ โอ้ยหล่นอีกแล้ว ไดไม่เมียนกันยำนะไดมันเมียนกันยำมือถืออะไรไม่เคยอยู่มือนะคะ นี่ค่ะ ไปต่อค่ะ ยังได้เก็บตกดอกน้อยอีกดอกหนึ่งค่ะอันนี้ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ นี่ค่ะ วันนี้ก็ถือว่าไม่เสียเที่ยวนะคะได้เดินออกกำลังกายแถมยังได้ของฟรีติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยขามาป้าอ้นเดินมาค่ะแต่ว่าตอนขากลับตอนนี้เย็นมากแล้วเดี๋ยวรอให้ลุงมารับเนาะเพราะว่าลุงเลิกงานกลับบ้านพอดีค่ะก่อนจากกันวันนี้ก็เหมือนเคยค่ะป้าอ้นฝากทุกคนกดไลค์คอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจป้าอ้นด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามเพื่อต้อนรับเอ่อหืมเพื่อที่จะไม่หืม <laughs> อย่าลืมกดปุ่มติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอดีๆวิดีโอใหม่ๆของป้าอ้นค่ะโอ้ยเนาะกว่าจะพูดได้ <laughs> ยายแม่บอเนาะค่ะยังไงวันนี้ป้าอ้นขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวันมีแต่ความเบิกบานสวัสดีค่ะ
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a